โอ๊ย
หยุดนะ คุณจะทำอะไรแฟนผมอะ
อะไรนะ แฟนเหรอ
ใช่ ที่ผมแต่งงานกับคุณไม่ได้ก็เพราะว่าผมมีแฟนแล้ว
แต่คุณได้ฉันแล้วนะคุณจะไม่รับผิดชอบหรือไง
ผมมั่นใจว่าคืนนั้นผมไม่ได้ทำอะไรคุณ ถ้าคุณมีหลักฐานคุณก็มายืนยันได้
แล้วคุณจะเสียใจ
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ย
ขอโทษครับ
โอ๊ยขอโทษค่ะขอโทษนะคะขอโทษค่ะ โอ๊ย
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไอ้ผู้ชายคนนั้นค่ะมันจะฆ่าฉันนะคะช่วยฉันหน่อยนะคะช่วยฉันหน่อยนะคะฉันขอร้อง
แล้วบ้านคุณอยู่ไหนครับเดี๋ยวผมไปส่ง
ไม่ได้ค่ะ มันรู้จักบ้านฉันช่วยพาฉันไปที่อื่นก็ได้นะคะขอร้องพาฉันไปเป็นคนได้ไหมคะ
ครับครับคุณไปขึ้นรถผมเลยครับ
โอ๊ย
ไม่ครับ ไปเดินครับ เดี๋ยวคุณมาหลบที่บ้านผมก่อน รับรองว่ามันตามมาไม่เจอแน่ แล้ว คุณจะไปแจ้งตำรวจไหมเดี๋ยวผมพาไป
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันรู้ค่ะ
งั้น จะเอายังไงดีครับ
ฉันขออยู่ที่นี่จนกว่าจะคิดอะไรออกได้ไหมคะ
มันจะดีแหละครับ ผมเป็นผู้ชายนะ
ฉันไม่ปั้มคุณหรอกค่ะ เอางี้ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะทำความสะอาดบ้านให้ทุกอย่างเลยเพื่อเป็นการตอบแทนแล้วฉันก็จะอยู่เงียบๆไม่สร้างความวุ่นวายเลยค่ะ นะคะ
โอเคครับเอาอย่างนั้นก็ได้ มีห้องนอนสำหรับแขกอยู่ มันจะเล็กหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นส่วนตัวดี
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับ แล้ว คุณ ขาเป็นยังไงบ้างครับ
เจ็บนิดหน่อยค่ะ
ให้ผมช่วยดูไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ้า นี่ขาคุณดีขึ้นแล้วเหรอ
ค่ะ ฉันเอาของในตู้เย็นมาทำให้คุณกินอ่ะ มีข้าวต้มแล้วก็ไข่ลวก
หอมมากเลยอะ แต่ปกติผมไม่กินข้าวเช้าอะดิ
หมอบอกว่าคนที่ไม่กินอาหารเช้ามีโอกาสจะเป็นอัลไซเมอร์นะคะ
จริงเหรอ แน่ แล้วคุณทำไข่ลวกมาให้ผมด้วยเนี่ยคุณคิดอะไรกับผมหรือเปล่า เอ้าทำไมคุณไม่ตอบผมอะ มาดักรอขนาดนี้เลยเหรอวะ เดี๋ยวต้องโทรมาแน่เลย
คุณกัน อยู่ไหนคะทำไมไม่มาทำงาน
พอดี ผมป่วยอะแค่นี้นะ
คุณกัน คุณกัน คิดจะหลบหน้าฉันเหรอ
<coughs>
อ้าวคุณทำไมกลับเร็วจังเลยคะ ไหนบอกว่าไปทำงาน
วันนี้ผมลาน่ะ นี่ ผมซื้อของมาฝากคุณด้วยนะ
อะไรคะ
ลองเปิดดูดิ
ลามก
เฮ้ยไม่ใช่แบบนั้นนะคุณ ก็ผมเห็นคุณมีมาแค่ชุดเดียวเดี๋ยวมันจะเน่าไปซะก่อน นี่ผมหวังดีกับคุณแท้ๆนะเนี่ย
แล้วคุณรู้ขนาดฉันได้ยังไงอะ
ก็ วัดจากสายตา แล้วก็ เนี่ย บอกทางร้านเข้าไปแบบเนี้ย
ไอ้บ้าไอ้ลูก
โอ้ยคุณ ผมหวังดีกับคุณนะเนี่ยคุณ โอ้ยโอ้ยผมเจ็บเฮ้ยคุณ
มาแอบดูกันได้ยังไงเนี่ยฮะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
นี่มันอะไรกันน่ะ
หยุดนะ คุณจะทำอะไรแฟนผมอะ
อะไรนะ แฟนเหรอ
ใช่ ที่ผมแต่งงานกับคุณไม่ได้ก็เพราะว่าผมมีแฟนแล้ว
แต่คุณได้ฉันแล้วนะคุณจะไม่รับผิดชอบหรือไง
ผมมั่นใจว่าคืนนั้นผมไม่ได้ทำอะไรคุณ ถ้าคุณมีหลักฐานคุณก็มายืนยันได้ จริงๆแล้วผมอยากจะรักษาน้ำใจในเพื่อนร่วมงานนะ แต่ในเมื่อวันนี้คุณมาเห็นด้วยตาตัวเอง ผมก็จะขอแนะนำอย่างเป็นทางการ นี่คือแฟนผม แล้วเราก็กำลังจะแต่งงานกันเร็วๆนี้
น้อย
หยุดนะ คุณออกไปจากบ้านผมได้แล้วเราไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกผมไม่ต้อนรับ
แล้วคุณจะเสียใจ
คุณกันคะ ใครเป็นแฟนใครเหรอคะ
ก็คุณไงเป็นแฟนผมอะ
เมื่อไหร่คะ
เมื่อกี้นี่ไงที่ล้มลงไปที่พื้นอะ
แค่ล้มแค่นี้ก็เป็นแฟนแล้วเหรอ ว่า
นี่ถ้าวันนั้นคุณถ่ายคลิปฉันกับกันเอาไว้ได้ทันฉันจัดการมันได้แน่
ถ่ายทันซะที่ไหนแล้ว มันชิ่งหนีไปก่อน ว่าคุณน่ะง้อเองดันเมาจริงอ่ะ
เออ เรื่องแต่งงานกับไอ้หมอนั่นนะถ้าจะยากแล้ว เล่นมีแฟนเป็นตัวเป็นตนซะขนาดนั้น แล้วทางคุณล่ะ นางนั่นอะเป็นไงบ้าง
โห หนีไปได้นะสิ นี่ถ้าเจอเมื่อไหร่นะจะจับทำเมียเรียกเงินจากพ่อมันสัก5 ล้าน แต่ในระหว่างที่ผมยังหานั้นไม่เจอเนี่ย เดี๋ยวผม ไปจัดการกับแฟนในการให้ไหม
ดี รอให้กันออกไปทำงานก่อน แล้วค่อยลงมือ
อยู่คนเดียวเหงาไหมจ๊ะ เฮ้ย น้องฟาง <laughs> จุดใต้ตำตอจริงๆเลยนะเนี่ย หาอยู่ตั้งนานที่แท้ก็มาหลบอยู่นี่นี่เอง ไม่ต้องเปลืองแรงเลยวันนี้ <laughs> มานี่เลยอุ๊ย ไปไหนไปไหนหยุดเดี๋ยว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่เลย
ช่วยด้วย อย่าแกจะทำอะไร
อยู่นิ่ง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ๆโอ้ใจเย็น
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ปล่อย
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นี่แหละค่ะกันไอ้หมอนี่แหละที่มันตามฉันมามันพยายามจะข่มขืนฉัน
ไอ้เลวเว้ย
เฮ้ย
ฝนไหนวะ ฉันถามว่าฝนไหน เดี๋ยวฉันจะกดรับ แล้วแกต้องเรียกฝนของแกมาที่นี่ แล้วอย่าคิดตุกติกนะ ไม่รู้ใช่ไหม ว่าฉันสามารถฆ่าโจรที่บุกเข้ามาในบ้านได้
ทำไมรับสายช้า แล้วจัดการกับแฟนไอ้กันได้หรือยัง
เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรหรอก ไม่เชื่อเข้ามาดูสิ
ก่อนคะก่อนคะจัดการนางนั่นแล้วใช่ไหมคะ ก่อนคะ ก่อน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย กัน
นึกไว้ไม่มีผิด
แกจะมาปั้มฉันเพื่อเอาไปต่อรองกับพ่อของฉันแกนี่มันเลวจริงๆเลยฉันจะไปฟ้องพ่อให้มาจัดการแก
เฮ้ยฟังพอแล้วฟัง
ผมเป็นหนี้นอกระบบอะครับเจ้าหนี้มันจะฆ่าผม ผมจำเป็นต้องทำยกโทษให้ผมนะครับ
แกก็แก้ปัญหาเองสิจะให้มาเดือดร้อนคนอื่นเขาทำไมอะฮะ
ฟัง ที่คุณเรียกร้องเงิน5 ล้าน เพราะคุณเป็นหนี้ใช่ไหม
กันคะ ยกโทษให้ฝนด้วยนะคะเห็นแก่ที่เราเป็นคู่มั่นกันนะคะ
ผมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ แล้วก็ยกเลิกงานมั่นกับคุณ หลังจากนั้น ก็เชิญพวกคุณสองคนไปนอนในคุกได้เลย
ฮะ ฝน เอากูขึ้นไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวเขาไปเคลียร์กับมัน
แกก็ช่วยตัวเองสิฉันยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย
ยายฝนออกมาเดี๋ยวนี้นะออกมาคุยเรื่องสมบัติให้รู้เรื่องพวกแกโกงฉันไป
ใช่ออกมาคุยกันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้ยายฝน
ออกมาเลยฝน
ออกมา
ออกมา
ยายฝนออกมา
มาคุยเรื่องมรดกรู้เรื่องเฮ้ย เฮ้ย
เลิกเห่าเลิกหอนหน้าบริษัทคนอื่นเขาได้หรือยัง
ยายฝน นี่แกกล้าเอาน้ำมาสาดพวกฉันเหรอพวกฉันเป็นพี่แกนะเว้ย
นี่แกกล้าทำอย่างนี้กับพวกฉันสองคนได้ไงอ่ะ นี่แม่คงให้ท้ายแกก่อนตายละสิ ฉันรู้นะว่าแกโกงมรดกของพวกฉันสองคนไปอ่ะ แกรวมหัวไอ้ทนายก่อนใช่ไหม
แกไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ด้วยซ้ำแต่กลับมีบริษัทใหญ่โตขนาดนี้เนี่ย แกนี่มันโกงชัด
เป็นบ้าอะไรกันอะกล้าพูดแบบนี้ได้ยังไง พวกพี่จำข้อตกลงของแม่ก่อนแบ่งมรดกไม่ได้แล้วหรือไง
ในเมื่อมากันครบแล้วเนี่ยผมขอชี้แจงรายละเอียดก่อนจะมีการแบ่งมรดกนะครับ
เดี๋ยวครับ ผมมีข้อสงสัยครับ ทำไมถึงต้องเชิญคนที่ไม่ใช่ลูกแท้ๆมาด้วยนะครับ
นั่นสิครับ ยายฝนไม่ใช่ลูกของแม่ผมด้วยซ้ำ คุณทนายเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่ผิดหรอกครับคุณตุ้มรับคุณฝนเป็นบุตรบุญธรรมอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นคุณฝนจึงมีสิทธิ์ในมรดกทุกประการครับ <laughs> ถ้าไม่มีอะไรสงสัยเนี่ยผมขอชี้แจงรายละเอียดนะครับ เนื่องจากว่าคุณตุ้มเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถขยับตัวได้ ท่านจึงต้องการให้พวกคุณทั้ง3คนเนี่ย ผลัดกันไปดูแลท่านคนละ3วัน จนกว่าจะครบกำหนด ถึงจะมีการแบ่งมรดกนะครับ
แค่คนละ3 วันเท่านั้นใช่ไหมครับ ถ้ามากกว่านั้นเนี่ย ผมไม่มีเวลาหรอกครับ
นั่นสิครับ ทำไมแม่ไม่แบ่งให้มันจบๆไปไม่ดีกว่าหรือไง ใช่ไหมนัท
ใช่พี่ทำไมไม่แบ่งก็ไม่รู้ นี่ผมไม่อยู่เป็นปีเนี่ย แม่แก่ขึ้นเยอะเลยเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรวะ มีแค่ขวดยากับเสื้อผ้า นี่แม่ แม่ไม่คิดจะเอาแก้วแหวนเงินทองไว้ใกล้ตัวบ้างเลยเหรอ ฮะ ไหน ดูดิ นี่ แม่ขี้รถที่นอนเหรอ ใครจะอยู่ก็อยู่ไป กูไม่อยู่แล้วเว้ย
ข้าวต้มร้อนๆมาแล้วครับแม่ เดี๋ยวผมป้อนนะ ได้ข่าวว่าไอ้นัทเนี่ย มันหนีแม่ไปตั้งแต่วันแรกเลยเหรอครับ แม่คนเดียวแท้ๆแค่นี้ก็ดูแลไม่ได้ ดีนะที่ผมฉลาดกว่ามันเลยจ้างพยาบาลเนี่ยมาคอยเช็ดอึเช็ดฉี่ให้แม่ อ่ะ มากินข้าวกันเถอะแม่ แม่อาปากนะ เอาแม่กินเข้าไปนิดนึง แม่อาปากสิ เก่งเก่งเก่ง อีกคำหนึ่งนะ คำหนึ่งนะครับ แม่ โอ้ย แม่ทำอะไรเนี่ยมันร้อนนะรู้ไหมหกหมดแล้ว นี่ถ้าแม่ไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินอดข้าวไปเลย เป็นแบบนี้ใครจะอยากดูแล ผมทนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวแม่ให้ไอ้ฝนเนี่ยลูกรักของแม่มาดูแลต่อแล้วกัน ผมไม่อยู่แล้ว
แม่ ทำไมเป็นแบบนี้อะจ๊ะแม่ แม่ โอ้แม่ ไม่เป็นไรนะแม่นะ ไม่ต้องร้องนะแม่หนูมาแล้วนะแม่นะ ค่อยๆนะจ๊ะแม่ เช็ดตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากินข้าวกันนะแม่ ข้าวต้มเย็นพอดี อร่อยไหมจ๊ะแม่ หนูทำเองเลยนะ <laughs> แม่จ๊ะ หนูขอโทษนะจ๊ะแม่ ที่หนูออกไปอยู่ข้างนอกอะ เลยไม่ได้ดูแลแม่เลย ถ้าหนูอยู่ แม่คงไม่เป็นแบบนี้ ต่อไปนี้ หนูจะดูแลแม่เองนะจ๊ะ น้ำนะจ๊ะแม่ เดี๋ยวอีกสักพักกินยากันนะ แม่เมื่อยไหม ไม่
<coughs> ผมจะแจกแจงรายละเอียดทรัพย์สมบัติของคุณตุ้มนะครับว่ามีอะไรบ้าง 1. เงินสด1 ล้านบาท 2. สูตรน้ำพริกเก่าแก่ของตระกูล
ต่อสิครับมีอะไรอีก
หมดแล้วครับมีแค่นี้ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย พวกคุณสองคนได้เบิกเงินสดไปคนละ2 ล้านเพื่อไปเป็นทุนตั้งตัว และที่เหลือคุณตุ้มก็ใช้รักษาตัวไปจำนวนหนึ่ง ทรัพย์สมบัติที่เหลือของคุณตุ้มก็มีแค่ปรากฏอยู่ในพินัยกรรมแค่นี้แหละครับ
ไอ้เงินสด1 ล้านบาทเนี่ยผมพอจะเข้าใจนะครับ แต่ไอ้สูตรน้ำพริกอะไรเนี่ย มันนับเป็นมรดกด้วยเหรอครับ
นั่นสิครับสูตรน้ำพริกเนี่ยใช้ซื้อข้าวกินไม่ได้หรอกนะครับ แม่กำลังเล่นตลกชัดๆเลย
<laughs> ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทรัพย์สมบัติทั้งหมดเนี่ย คุณตุ้มยกให้คุณฝนเพียงผู้เดียวครับ
มันไม่ใช่ลูกแท้ๆมันจะได้คนเดียวได้ไงครับ
ใช่นี่คุณทนายรวมหัวกับมันโกงมรดกแม่ผมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่นะ พี่พูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ถ้าไม่ใช่แกเนี่ย จะได้คนเดียวได้ไง
ที่คุณฝนได้มรดกเพราะว่าคุณฝนทำตามเงื่อนไขของคุณตุ้มนะครับดูแลคุณตุ้มตลอด3 วันโดยไม่ขาดตกบกพร่องต่างจากพวกคุณซึ่งเป็นลูกแท้ๆแต่ดูแลแม่ตัวเองได้ไม่ถึงครึ่งวันด้วยซ้ำ
ผมไม่รู้แหละ ยังไงอ่ะผมสองคนก็เป็นลูกแท้ๆผมก็ต้องได้มรดกบ้างสิ
พวกพี่ไม่เคยมีใครเป็นห่วงแม่เลยเหรอ ถ้าอยากได้เงินนักอ่ะก็เอาไป พวกพี่ไปแบ่งกันคนละ500,000พอใจไหม
ก็ดี
ต้องให้ฉันเตือนความจำให้ไหม ว่าฉันได้แค่สูตรน้ำพริกซึ่งเป็นกระดาษแผ่นเดียวจากแม่ไม่ใช่เงินล้าน
ไม่จริง ถ้าแกทำได้แค่นั้นเนี่ย ทำไมถึงมีบริษัทใหญ่โตแบบนี้
ใช่ แม่ต้องซ่อนเงินไว้ให้แกแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นแกต้องแบ่งกำไรบริษัทมาให้ฉันสองคน เพราะฉันสองคนก็เป็นลูกแม่เหมือนกัน
ไม่น่าด้านไปหน่อยเหรอ โรงงานเนี้ยฉันสร้างมาเองกับมือ พวกพี่อย่ามาอ้างความเป็นลูกแม่หน่อยเลยในเมื่อตอนงานศพแม่พวกพี่ไม่เคยโผล่หัวไปด้วยซ้ำ ไปซะ ไปให้พ้นจากหน้าบริษัทฉันรปภ. ส่งแขกที ฉันหมดธุระแล้ว
ครับคุณฝน เชิญครับ
ยายฝนออกมาคุยก่อนนะเว้ย
ใช่ออกมาคุยรู้เรื่องนะยายฝน
ออกมาเคลียร์ก่อน
ออกมาก่อนยายฝนอย่ามาคุยให้รู้เรื่อง เว้ย เอาไงดีทีเนี้ย
ทำไงล่ะพี่มันไม่แบ่งให้อ่ะ
โอ้ย